เกมในวันนี้นะครับเราจะเล่นเกม Werewolf
เฮ้ย
ทุกคนหลับตาค่ะ หมาป่าลืมตาค่ะ หมาป่าฆ่าใครคะ
ผมขอถามว่าผมควรจะเล่นเกมนี้อยู่ไหม
ราชาบอร์ดเกมเนี่ยมันไม่มีอะไรยากหรอกอย่าเป็นคนอย่างนี้แล้วกัน อย่าเป็นเป้าให้เพื่อนเล่นถ้าเป็นเป้าให้เพื่อนเล่นเนี่ยมันชนะยากนี่สอนนะถือว่าพี่สอน
นี่คือรายการคาสิโนโลเลประกอบไปด้วย เราจำ ต้อง รัฐที่ยังไม่ชนะ สัตว์ดิม แล้วก็แขกรับเชิญวันนี้เป็นชาว Pop in the Box ประกอบไปด้วยเอี่ยว อ๊อฟ แล้วก็บิว กับทีม ไฟไฟ
นานมากเว้ยกูรู้ว่ามึงจะพูดจบหรือเปล่า กูถามก่อนเลยมึงเป็นตัวอะไรไซไฟเนี่ย
ทำตัวให้มันล้ำๆเข้าไว้
ล้ำล้ำ
ล้ำ
นี่ไซไฟหรือคนบ้า
แล้วคุณเป็นอะไร
ผมไซไฟ
ไซไฟอะไร
ผมมีมนุษย์ตาไฟ
เป็นยังไง
นี่ครับ
อ๋อ
อันนี้เสื้อมึงทำขายป่ะนี่
ใช่ครับทำขาย
คุณไซไฟยังไง
ผมแต่งเป็น คนเหล็กครับ
นี่คือ
อาโน
อาโนอะไรฮะ
อาโน
อ่ะสเต็กสเต็ก
บูเชอร์
เอี่ยวแต่งเป็นอะไรเนี่ยไซไฟเนี่ย
เป็นไฟไฟ
ไฟไฟ
ไฟ
ไม่มึงโทรยังไงฮัลโหลเฮ้ยเดี๋ยวใส่ใส่ธีมลายไฟมาหน่อยเนี่ยได้ยิน
ลายไฟ
ใช่
คุณตรงไซไฟไงฮะ
อ๋อผมมาในธีมภัยพิบัติโลกหนาว
เฮ้ยปกติคุณแบบฟอร์มคุณจะจัดกว่านี้ไม่ใช่เหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
เป็นไรคุณอะไรคุณอ๊อฟ
ผมเป็นต่างดาวเพิ่งเข้ามา
ใช่ผมมากับอ๊อฟ
แสดงว่าต้องผ่านตมก่อน
ผ่านมาทางแม่สอด
แม่สอดนี่คืออำเภอเหรอ
ไม่ไม่สอดดิมึงอะ ผมมาด้วยกันแล้วก็ผมแฝงตัวมาเป็นนักนักวิทยาศาสตร์
แล้วคุณถืออะไรมาเนี่ย
อ้าวผมเช็คเช็คตลอดสุขภาพคุณเป็นยังไงสุขภาพจิต
มีชาร์จบอร์ด
ชาร์จอะไรล่ะเปล่าๆเนี่ย
ใครที่ดูคาสิโนโลเลบ่อยๆเราจะบอกว่าเฮ้ยพวกพี่ถ่ายที่ไหนกันที่เนี่ยเราคือ Pop in the Box ซึ่งเรามีทั้งเครื่องดื่มแล้วก็บอร์ดเกมไว้เสิร์ฟบริการคุณได้เลยวันนี้ก็เลยบอกว่าขอเล่นกับเจ้าที่หน่อย
แต่แต่บอร์ดเกมนี่บอกเลยว่าพี่เอี่ยวเอามาให้เล่นได้
เน้นผู้หญิงเน้นผู้หญิง
ใช่เท่านั้น
พี่เอี่ยวคะวันนี้เข้าไปเล่นบอร์ดเกมได้ไหมคะ
เข้าไปเล่นได้และเข้าไปเล่นกับพี่ข้างในได้ ข้างในมีห้องอัดเสียง
เก็บเสียง
สำหรับเกมในวันนี้นะครับเราจะเล่นเกม Werewolf
เฮ้ย
ในเมื่อเราเล่นกับเพื่อนๆกันเองอย่างเงี้ยครับเราเล่นกันบ่อยแล้วไงเราเคี่ยวตันกันหมดแล้วเราก็เลยขอความอนุเคราะห์นะครับจากพี่วัดจากบอร์ดเกมไนท์นะครับซึ่งเขาเป็นเซียนคือเขาเป็นเซียน werewolf อยู่แล้วแหละเขาเคยเล่นมาทั้งแบบว่าจำนวนน้อยจำนวนแปดสิบคนจำนวนอะไรเขาเขาจะมีวิธีการเล่น
ให้ ทั้งหมู่บ้านเลยนะ ไม่ต้องมีคนธรรมดาเลย เป็นแบบเป็นแบบไอ้เชี่ยเหมือนแบบหมู่บ้านผู้วิเศษอ่ะมีแต่คนมีแต่คนมีความสามารถอ่ะมันก็จะได้ใช้ความสามารถ ก็จะดีแบบดีบางคนแบบแห้งๆเป็น villager อย่างเดียวมันแบบ บางทีมันแบบตายแหละไหนรัดอย่างเงี้ย เออให้มันให้มันแสดงความสามารถสักอย่างสักหน่อยหนึ่งโอเคงั้นแบบแรกสรุปก็คือ มีหมาป่าแล้วก็ที่เหลือเป็นผู้วิเศษหมดเลย
ไม่รู้ว่าถึงถึงอยากให้เล่นอะไรอย่างงี้
เพราะว่าอะไร
ไอ้ที่นี่มันอยากมี action บ้าง
ใช่ใช่
มันไม่อยากเป็น
ไม่ไม่ไม่เชื่อไหมเดี๋ยวกูก็ตายคนแรก
ทำไมเขาดูแบบท้อแท้จังวะเราเล่นเกมกันด้วย
ขนาดตอนซ้อมมึงยังให้กูตายคนแรกเลย โอเคกติกาแรกนะครับจากพี่วัดนะฮะบอร์ดเกมไนท์นะครับชื่อกติกาว่า
หมู่บ้านวิเศษ
หมู่บ้านวิเศษนะครับ
โอ้โหวิเศษยังไง
เกมนี้นะครับมี ผู้เล่นทั้งหมดเจ็ดคน หมาป่ามีสองตัวอีกห้าคนก็คือเป็นผู้วิเศษเลยใช้ชื่อเกมว่าหมู่บ้านวิเศษหน้าที่หมาป่าเรารู้กันอยู่แล้ว แต่ว่าอีกห้าใบก็คือ Seer อ่ะ Seer Seer หนึ่งคือผู้ตรวจสอบหมาป่าในตอนกลางคืน Hunter ครับ Hunter คือ ถ้า Hunter ตายจะลากเพื่อนตายไปอีกหนึ่งคน
กูกูอยากเป็นตัวนี้
ต่อมา
Tough Guy
Tough Guy
Tough Guy คือคนเหล็กคนอึดคนอึดหมาป่าจะฆ่าเขาไม่ตายในครั้งแรกที่โดนโหวตแต่จะตายในคืนที่สอง
เพราะโดนโดนฆ่าสองรอบ
โดนซ้ำใช่ไหม
ใบที่สี่คือ Prince Prince คือถูกหมาป่าสังหารได้ตามปกติ แต่จะไม่ตายจากการที่โหวตแต่ว่าต้องเปิดไพ่แสดงตัวว่าเป็น Prince แล้วก็มีมีอภิสิทธิ์ชนเล่นต่อได้อ่ะสุดท้ายบอดี้การ์ดเป็นฮีโร่ของหมู่บ้านนะครับเวลากลางคืนเนี่ยปกป้องจากปกป้องจากการถูกหมาป่าฆ่ากลางวันปกป้องจากการโดนโหวตใช่
ก็คือฮีโร่จริงคือว่าเสียสละ
ใช่ใช่ใช่
ช่วยคนทั้งหมดแต่ว่าช่วยตัวเองไม่ได้ถูกไหมช่วยตัวเองไม่ได้
ใช่
เฮ้ยหรือมึงอยากเป็นเปล่า
กูอยากเป็น hunter กูอยากเป็นหมาป่าด้วย
โอเคเริ่มไหม
มาเลย
มามา
หลับตาค่ะ ขอให้หมาป่าลืมตาขึ้นมาค่ะ หมาป่าหลับตา เซียลืมตาค่ะ เซียสงสัยใครคะ เซียหลับตาค่ะ บอดี้การ์ดลืมตาค่ะ บอดี้การ์ดหลับตาค่ะ Tough Guy ลืมตาค่ะ Tough Guy หลับตาค่ะ Prince ลืมตาโอเค Prince ลืมตานะคะ Prince หลับตาค่ะ Hunter ลืมตาโอเคอ่ะ Hunter หลับตาค่ะ ทุกคนลืมตาค่ะ
โอ้ย อะไรนะยังไงนะคุณยังไงนะ
อุ้ย
ง่วงเหรอง่วงเหรอ
อยากฆ่าหมาป่าเลย
กูอยากเตะปากหมาป่า
เตะมันเลยเพื่อน
เฮ้ย
เพราะว่าผมไม่ใช่หมาป่า
ทำไมคุณเงียบ
อาโน
อาโน
ๆอ่ะงั้นเราก็ present กันก่อนว่าใครเป็นใคร
ผมสำคัญ
คุณสำคัญ
ผมผมสำคัญ
ผมก็สำคัญ
ผมสำคัญสุด
สำคัญสุดด้วยเหรอหมาป่าแน่นอน
คุณอะสำคัญไหม
ผมเป็นใครอยากฆ่ากูก็ได้กูเอาลงไปด้วยกูเป็น hunter
เฮ้ย
เปิดเผยว่า
ผมไม่สำคัญหรอกอย่าฆ่าผมเลย
ตายตาแรกเลยกูว่า
คุณอะ
character keep character
พร้อมจะเข้าสู่โหมดกลางคืนแล้วใช่ไหมพร้อมไหม
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เอาดิ
กูขอร้องบริการปกป้องไอ้รัฐหน่อยได้ไหม
ทุกคนหลับตาค่ะ หมาป่าลืมตาค่ะ เลือกฆ่าค่ะว่าจะฆ่าใครดี หมาป่าหลับตานะคะ ต่อไปเซียลืมตาค่ะ เซียสงสัยใครคะ เซียหลับตาค่ะ บอดี้การ์ดลืมตาค่ะ ถึงเราของคุณแล้วนะคะ คุณจะเลือกปกป้องใครคะ อ่าโอเคค่ะ บอดี้การ์ดหลับตานะคะ คนลืมตาได้ค่ะ อ่า ไม่น่าเชื่อค่ะว่าคืนนี้ไม่มีคนตาย
มีสองอย่างบอดี้การ์ดปกป้องไม่ก็ไอ้ที่นี่หมาป่า
เข้าสู่ phase กลางวันนะฮะ ก็หมายความว่าเราต้องโหวตกันแล้วว่าใครคือหมาป่า ทุกคน ห้า คนนั้นคือคนบริสุทธิ์ แต่มีพวกส้นตีน สองคนที่เป็นหมาป่าเราต้องเอามันออกไปให้ได้
พยายามจะฆ่ามึงด้วยหรือเปล่า
คุณไม่รู้ ถ้าเราเอามาเอาหมาป่าออกได้หนึ่งในคืนนี้พรุ่งนี้อาจจะชนะเลยก็ได้นะ เพราะเกมนี้ทำให้หมาป่าเล่นยากขึ้น
คุณโหวตใคร
มึงได้ไหมมึงได้ไหม
คนในละคุณ
เอาว่าใคร
ไม่ใช่กู
ก็ตรง
ผมมันไส้ตัวนี้
ไม่ใช่ผม
ตัวนี้ตัวนี้
คุณว่าไง
ผมไม่รู้
มึงนี่แหละ
พี่ออฟพี่ออฟคิดว่าจะโหวตใครได้เป็นหมาป่าในแก๊งนี้
ผมสงสัยพี่เอี่ยวกับคุณจำ
พี่ดิมฮะ ดิวเหรอ
สงสัย
อ่ะกูสงสัยบิวเหมือนกัน
อันแน่
เจ็บตัวนี้แหละชี้ประเด็นตัวนี้ตัวนี้
พ้นคอเหรอ
ถึงเวลาแล้วฮะทุกคนก็เอานิ้วชี้ขึ้นมานะฮะแล้วนับหนึ่งถึงสามเดี๋ยวให้แก้วนับนะครับแล้วก็ชี้ไปคนที่คุณสงสัยว่าใครคือหมาป่า
พร้อมนะตั้งใจนะหนึ่งสองสาม
เปิดเผยตัวซะ
ผมตายไม่ได้ครับผมเป็นพระราชา
พี่ออฟนะครับมีบทบาทเป็น prince ก็คือว่าโดนโหวตไม่ตายเล่นต่อได้
Prince คือถูกหมาป่าสังหารได้ตามปกติ แต่จะไม่ตายจากการที่โหวต
แต่ว่าตอนนี้ทุกคนยังอยู่ครบคืนต่อไปที่จะถึงเนี่ยหมาป่าจะต้องฆ่างั้นเดี๋ยวเข้าตอน
หมดกลางคืนเลยมา
โอเคทุกคนหลับตาค่ะ หมาป่า ลืมตาค่ะคืนนี้เราจะเลือกฆ่าใครดีคะ หมาป่าหลับตานะคะเซียลืมตาค่ะ เซียสงสัยใครคะ เซียหลับตานะคะบอดี้การ์ดลืมตาค่ะ บอดี้การ์ดจะเลือกปกป้องใครคะ บอดี้การ์ดหลับตานะคะทุกคนลืมตาได้ค่ะ และแล้วเช้าวันนี้ก็มีคนตายแล้วค่ะหนึ่งคน
กูเลยไหม
นั่นก็คือ พี่รัก
กูเป็น tough guy
tough guy คือคนเหล็กคนอึดคนอึดหมาป่าจะฆ่าเขาไม่ตายในครั้งแรกที่โดนโหวตแต่จะตายในคืนที่สอง
แสดงว่าหมาป่าจ้องจะฆ่าผม แล้วก็บริการไม่เลือกปกป้องผม แล้วก็พอคืนที่สองหมาป่าเลือกจะฆ่าผมไม่ฆ่าปรินซ์ที่รู้อยู่แล้ว แล้วก็บริการก็ยังไม่เลือกปกป้องผมอีก ผมขอถามว่าผมควรจะเล่นเกมนี้อยู่ไหม
อย่าร้องอย่าร้องไม่เอา
กูไปเยี่ยวอ่ะนะพวกมึงเล่นกันไป ถึงตาหน้าบอกกูด้วยเดี๋ยวกูเดินเข้ามา กูว่าตายคนแรกเลยไอ้สัตว์แม่งฆ่าแต่กูไอ้เหี้ย
โอเคเอาชี้เลือกเลยดีกว่า
หนึ่งสองสาม
จำครับคุณเป็นหมาป่าหรือเปล่าครับ
นั่นไง
นั่นไง
เชี่ยปลอมสัตว์เชี่ยปลอมไอ้เหี้ย
เชิญเลยครับเชิญ
คือตอนนี้อ่ะเราฆ่าหมาป่าไปแล้วหนึ่งตัวเหลือหมาป่าตัวเดียวถ้าตาหน้าเราจับหมาป่าได้เราชนะละ
ทุกคนหลับตาค่ะแต่พี่รันลืมได้นะ
จำตายแล้ว
อ๋อมึงฆ่ากูสัตว์ไอ้เวรนั่งข้างๆกันนะแท้
หมาป่าลืมตา
กล้องจับไปที่ดินเลยครับ
หมาป่าเลือกฆ่าใครคะ หมาป่าหลับตานะคะเซียลืมตาค่ะเซียสงสัยใครคะ เซียหลับตาค่ะบอดี้การ์ดลืมตาค่ะบอดี้การ์ดเลือกปกป้องใครดีคะ อ่าโอเคบอดี้การ์ดหลับตาค่ะทุกคน ลืมตาได้ค่ะ
ผมขอพูดกับกล้องได้ไหมไม่ได้พูดกับใครนะฮะเยี่ยหมาป่าสองตัวดีนะไอ้สัตว์ เชิญเล่นเกมกันต่อได้ครับ
โอเค
เช้าวันนี้นะคะมีคนตายหนึ่งคนก็คือพี่เอี่ยวค่ะ
คุณคือ
เซีย
เหลือยังไง
หมาป่าหนึ่งคนแล้วก็มี hunter แล้วก็มีคุณออฟเป็น prince แล้วก็มีบอดี้การ์ด
สองคนเนี่ยเอาไงมึงมึงมึงไป
เอามึงอ่ะแล้วมึงอ่ะ
กูเป็นมนุษย์
กูก็มนุษย์
กูเป็นมนุษย์เปิดเปิดเลยเอาชนะเลยไหม
เอาไหมล่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนะเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเล่นอะไรกันเหรอคะเนี่ย
น้องไปล้างจานหลังร้านเลย
ครับผมเดี๋ยวผมมานะฮะ
ไม่ใช่กูกูบอกเลยกูเป็น
ดีมึงกับกูอ่ะต้องเอาสองคนที่ออกไปคนนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมคุณถึงสงสัยคุณดิม
เพราะว่าตอนที่เปิดเปิด werewolf คุณจำมาล่ะคุณดิมแบบโหมันปลอมมากอ่ะ
คุณเป็นหมาป่าหรือเปล่าครับ
นั่นไง
นั่นไง
เชี่ยปลอมสัตว์เชี่ยปลอมไอ้เหี้ย
อ้าวทำไมคุณดิมสงสัยทำไม
ผมชี้เข้ามาสามตี
มาสามรอบแล้ว
ตัวนี้ก็เหลี่ยมเยอะ
ไม่เหลี่ยม
รบกวนเล่นเร็วๆได้ไหมครับ
เด็กเด็กงอแงอ่ะมามาโหวตเลยโหวตเลย
เอามามา
เด็กงอแงแล้วเด็กงอแงแล้วหนึ่งสองไป
พี่ดิมโดนโหวตแต่ว่าไม่ตายค่ะเพราะว่ามีคนปกป้อง
บอดี้การ์ดปกป้องพี่ดิมไว้
ทั้งสามท่าน
ไม่ต้องกราบมันกราบกูกราบรถกู
เขาช่วยคุณคุณต้องกราบเขาพี่บิวได้เสียสละตัวเอง
ผมอยากรู้ว่าผมปกป้องถูกคนไหมแค่นั้นเอง
ในเมื่อเรานี้มีมีสามคนแต่มีพี่ออฟอะเปิดเผยตัวเองว่าเป็น
รู้แล้วว่าเป็น
ประชาชนแสดงว่ามีหนึ่งคนเป็นหมาป่าหมายความว่าไม่ว่าคืนนี้หลับตาปุ๊บเนี่ยหมาป่าต้องฆ่าปริ้นอยู่ดีแสดงว่าสองคนเนี่ยเปิดไพ่มาเลยเพราะยังไงจบแล้วว่าหมาป่าเกมนี้ชนะครับผม
แต่ผมก็อยากรู้
คาใจอยู่ใช่ไหม
กูอยากรู้ว่า
ดีใจเลยยิ้มเลยโถ
ว่ากูปกป้องถูกคนหรือเปล่า
คุณลุ้นคุณลุ้นนะนะคุณปกป้องถูกคนไหมนะ
เปิดพร้อมกันเลย
หนึ่งสองสาม
คุณน่ะสละตัวเองเพื่อหมาป่านะ
เฮ้ยทำไมอย่างนั้นน่ะ
อ่ะเขาถามหน่อยว่าระหว่างความที่เอาตัวเองอ่ะสละเพื่อหมาป่ากับปกป้องกูมึงควรจะทำอะไร
สรุปว่านะฮะทีมหมาป่าชนะไปได้ไปคนละหนึ่งคะแนนคนดีของคุณจำนะฮะที่เหลือไม่ได้คะแนนเลย
เข้าสู่เกมที่สอง
เนี่ยหน้าที่มึงมีอย่างเดียวคือตรงนี้แหละ
พิธีกรเอาจริงนะกติกา werewolf ของพวกมึงนะคือข้อที่หนึ่งฆ่ารักข้อที่สองค่อยไปอ่านทีหลัง
ไม่ได้มีอะไรอย่าเหมารวมผมไม่ได้ฆ่าคุณ
ใช่
อ่าไม่เป็นไรเกมที่สองก็จากพี่วัดเหมือนกัน
ครับผม
กติกาก็จะต่างออกไป
แบบที่สองเป็นแบบเป็น feel แบบ feel good หมาป่าตัวเนี้ยจะเป็นหมาป่าแบบถึงเวลากลางคืนไม่ฆ่าเออไม่ฆ่าเป็นคนแบบแบบเหมือนแบบถือศีลนะแต่ว่าชาวบ้านก็จะมีแบบมี seer กับ witch คอยแบบคุ้มครองเดี๋ยวมันต้องมันจะปั่นตรงที่เฮ้ยเชี่ยแม่งไม่มีใครตายเลยแต่กูต้องโหวตกันเองออกไปเรื่อยๆเอออย่างเงี้ยน่าจะได้อยู่
กูอยากได้ witch กูจะฆ่ามึงไอ้เหี้ย
เกมหมาป่าใจดีนะครับที่เพิ่มเข้ามาจะเป็น Villager คือคนธรรมดา
ครับ
แล้วก็ Witch หน้าที่ของ Witch คือจริงๆแล้ว Witch คือมียาสองตัวมียาชุบชีวิตใช้ได้ครั้งหนึ่งแล้วทิ้งเลยแล้วก็ฆ่าแต่ว่ากติกาเกมนี้เนี่ยจะไม่มีการชุบชีวิตตอนกลางคืนเพราะว่าพิเศษหน่อยตรงที่หมาป่าเป็นหมาป่าใจดีคือจะไม่มีการฆ่าในตอนกลางคืนซึ่งเกมนี้การตายเกิดจากการที่ Witch ฆ่าคนเท่านั้น
กับโหวตกันเอง
กับโหวตกันเอง
คือหลอนกันเองหลอนฆ่ากันเอง
เกมนี้สั้นๆครับมีแค่สองคืน
ก็คือคนที่ฆ่ากลางคืนได้คือ witch คนเดียว
ครั้งเดียวด้วย
ครั้งเดียว
นี่เขาบอกว่าเราจะเล่นเพียงสอง turn เท่านั้นหมายความว่าเล่นกลางคืนกลางวันกลางคืนกลางวันแล้วจบเกมเลยการตัดสินแพ้ชนะรอ moderator ประกาศตอนจบ
แสดงว่าเรายังไม่รู้ว่าเงื่อนไขการชนะคืออะไร
มีสิทธิ์แล้วคุณรัฐ
เอาสิครับเอาสิครับตานี้ผมขอเอาผมขอซีเรียสได้ไหมเล่นดีๆไม่ต้องฆ่ากูตอนแรกได้ไหม
มีอะไร
งั้นเชิญจับไพ่ครับผม
ถ้ากูเป็น witch กูจะไม่ฆ่ามึงอะดิ
ทุกคนหลับตาค่ะ หมาป่าลืมตาค่ะ หมาป่าหลับตาเซียลืมตาค่ะเซียสงสัยใครคะ โอเคค่ะเซียหลับตานะคะต่อไปวิชลืมตาค่ะวิชจะเลือกฆ่าใครในคืนนี้ไหมคะ
รู้ใช่ไหมรู้ใช่ไหมวิชอืมนั่นแหละถูกต้อง
อ่ะโอเคค่ะวิชวิชหลับตาค่ะทุกคนลืมตาค่ะ
แก้วไม่ปวดร้อนด้วยมึงตายแน่นอนละ
กูแล้วใช่ไหมกูแล้วใช่ไหม
แต่กูว่าเราตายใช่ไหม
ในคืนแรกมีคนตายหนึ่งคนค่ะ
อุ้ยใครนะ
อุ้ย
ใครเปล่า
ไม่ยอม
ใครอะ
เป็นเราหรือเปล่า
พี่ดิมค่ะ
ดีใจด้วยเพื่อนกูดีใจด้วยมึงไม่ตายในคืนแรก คุณเป็นหมาป่าหรือเปล่า
ผมเป็นชาวบ้านครับ
ไม่แต่คนนี้ออกจากเกมไปแล้วนะเราก็ต้องโหวตกันว่าหาหมาป่า
กูว่ามันนี่แหละเพราะมันจะได้อะไรที่แบบว่างอกง่อยอ่ะไม่สามารถฆ่าคนได้ใช่ไหมหมาป่าปีนี้
ไม่ได้
มึงแหละ
ออฟว่าไงใครเป็นหมาป่ามึงว่า
ผมว่าคุณเอี่ยวกับคุณจำ
ไม่ใช่กู
ไม่ใช่ผม
ผมเป็นเซีย
มึงดูใคร
ผมดูคุณดิว
ดิวเป็นหมาป่า
ผมยังหาหมาป่าไม่ใช่
อ๋อมันรัดรัดเข้าใจแล้วมันเหงาอย่างนี้เองเวลาออกคนแรกมันเป็นอย่างนี้เองคือคุยใครไม่ได้นะอยากจะพูดด้วยก็เออพูดไม่ได้เขาเรียกว่าอย่าเสือกอะ
ไม่ใช่บิว
ถ้าคุยทำไมก็ไม่พูด
มาโหวตดีกว่ามาโหวตดีกว่า
ทางนั้นก่อนเลย
หนึ่งสองสามชี้ครับ คุณรัฐสี่คนครับ
จะไม่ต้องสี่ดังก็ได้จะไม่ต้องสี่ดังก็ได้
คุณรัฐครับคุณเป็นหมาป่าหรือเปล่าครับ
ชาวบ้าน
เออทำไมคนต้องโหวตมึงวะ
ไม่ได้อยากบ่นจริงนะ
แต่มึงชี้กูไง
ไม่กูตามเกมไง
กูเป็น villager
เอออย่าใส่อย่าใส่ลมอย่าใส่ลม
มึงไปนั่งนิ่งๆไอ้ดิมไปเลยป่ะ
คุณไม่ใช่หมาป่าผมรู้
ผมไม่ใช่หมาป่า
เนี่ยคุณก็ไม่ใช่หมาป่า
งั้นใครเป็นวิทย์
กูเป็นวิทย์กูไม่ฆ่ารัฐแต่กูฆ่าไอ้ดิม
อ๋อมึงเป็นวิทย์เหรอ
กูเป็นวิทย์
เชื่อผมสองคนนี้
กูเชื่อใครได้บ้างวะเนี่ย
ขออนุญาตนะฮะ
ผมไม่ใช่
พวกมึงรีบคุย มันไม่ยากหรอก
เอาโหวตเลยหนึ่งสองสาม ไปกูเป็น villager
ทุกคนเปิดไพ่พร้อมกันแล้วเดี๋ยวหนู
จะบอก
จะบอกว่ามันจะได้คะแนนยังไง
แกไม่มีหมาป่าจริงด้วย
แล้วยังไงมันเกิดอะไรขึ้น
วันนี้ก็คือเป็นหมาป่าใจดีเพราะว่าไม่มีหมาป่าอยู่เลยแต่ว่าการตัดสินแพ้ชนะคือคนที่ตายได้คะแนนแต่คนที่อยู่รอดไม่ได้คะแนนเพราะพวกคุณเป็นชาวบ้านที่ไร้คุณภาพหลอนยาจนฆ่าเพื่อนตัวเอง
พี่รัฐได้เว้ยพี่รัฐได้คะแนนแล้ว
เฮ้ยรัฐได้คะแนนโทษทีนะมันจะได้คะแนนกับอะไรที่แบบไม่น่าได้อะ
ก็คือว่าต่อให้กูได้คะแนนพวกมึงก็ยังรู้สึกว่าคะแนนกูไม่มีค่า
ตอนนี้คุณดิมกับคุณจ้ำคนละสองคะแนน
คุณรัฐมีหนึ่งคะแนน
ที่เหลืออีกสี่ท่านนะครับ
ยังไม่ได้คะแนน
ยังไม่ได้คะแนนครับผมถ้าเขาได้แต้มมาอีก แล้วแบบเราผมไม่ได้พวกผมไม่ได้แต้มเขาอาจจะได้จับฉลาก
ใช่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 
มีสิทธิ์ชนะ
แล้วตอนนี้ก็เข้าสู่เกมที่สาม
สุดท้ายแล้วสุดท้ายของ
อ่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่พี่วัดให้กติกามา
เป็น werewolf อีกแบบหนึ่งอีกรูปแบบ
ผม
ที่สามมีหมาป่ามันให้หมดเลยหมาป่าทุกคนเลยหมาป่าทุกคนเลยเออมาถึงว่าห้าสี่สามใครหมาป่าลืมตาขึ้นแหมจบ
ทุกคนเป็นหมดเลย
หรือหรือเอาคนนึงเป็น villager
เออ
คนนึง villager แค่เนี้ยพี่ว่าสามนี้ก็ปั่นละ
โอเคแบบสุดท้ายก็คือเอาเป็น villager คนเดียวไปเลย
เออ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 
โอเคได้เลยค่ะหนูว่าน่าจะสนุกแน่นอน
เกมที่สามครับเป็น turn สุดท้าย ชื่อดงหมาป่า ชื่อว่าดงหมาป่าเกมนี้ turn นี้จะเป็นเกมที่มีหมาป่ามากกว่าสองตัวเรายังไม่บอกว่ามีกี่ตัวแล้วก็นอกนั้นคือชาวบ้านคือมีผู้ล่ากับผู้ถูกล่า
มีแค่นี้
มีแค่นี้กติกาเล่นเหมือนกติกาพื้นฐานในหนึ่ง turn คือมีกลางคืนกับกลางวันแค่มีประชาชนเหลือรอดไว้สักคนหนึ่งก็จะสามารถเอาชนะหมาป่าได้
หมายความว่า
เล่นแค่ turn เดียว
หนึ่งกลางคืนหนึ่งกลางวันจบเลย
ใช่
แต่ว่า
เร็วมาก
เร็วมาก
เหลือ villager หนึ่งคน
ก็ชนะเลย
ก็ชนะเลย
ถ้าคนพร้อมเข้าใจกติกานะครับ
ครับ
งั้นจับไพ่ครับผม
ทุกคนหลับตาค่ะหมาป่าลืมตาค่ะเรียบร้อยหมาป่าหลับตาค่ะทุกคนลืมตาได้ค่ะ
ทุกคนจะเห็นไพ่นะฮะเริ่มที่คุณดิมแล้วกันนะ
ผมนะเป็นหมาป่า
เอาเป็นหมาป่าเลยเหรอ
ใช่ผมเป็นหนึ่งในสมาชิก
คุณต้องแสดงตัวว่าแบบบริสุทธิ์ไม่ใช่เหรอ
อ่ะผมเป็นหมาป่าอ่ะคุณจ้ำเป็นใครครับ
ผมธรรมดา
มึง villager อยู่แล้วไม่ต้องห่วง
แล้วคุณตรงอ่ะ
ผมเป็นชาวบ้านธรรมดาตาดำๆคนหนึ่งครับ
โกหก
โกหกดังจังวะ
คุณอ๊อฟเป็นใคร
ผมเป็นชาวบ้านเดินกวาดบ้าน
มึงก็มองตากู
ใช่ใช่
ใช่ใช่เอาหลุด
คุณบิวเป็นไร
อย่าฆ่ากู
ไอ้หี
ปล่อยกูไป
คุณเอี่ยวเป็นใคร
ผมเป็นหมาป่าคุณไง
อ่ะใช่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 อ่ะคราวนี้
มีการฆ่าเกิดขึ้นด้วยหมาป่านะคะทุกคนหลับตาค่ะหมาป่าลืมตาค่ะหมาป่าฆ่าใครคะหมาป่าหลับตาค่ะทุกคนลืมตาค่ะ
รักเพื่อน
ฟัง กลัวแค่ฟังเสียงหัวเราะกูก็รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
ให้เขาคืนนี้มีคนตายหนึ่งคน
villager แน่นอน
เอาจริงนะกลัวนะกติกาของพี่วัดอะไม่แข็งแรงเท่ากับกติกาพวกมึงกติกา werewolf เขาเล่นกันหลากหลายสิบร้อยพันแต่ว่ากติกาของที่เนี้ย
กฎข้อแรกคือ
ฆ่ากู
กฎข้อสองถ้ายังไม่ตาย
ถ้า ฆ่ากูข้อที่สาม
ข้อสามถ้ายังฆ่าไม่ตาย
เอากูเอาเอากูจากเกมข้อสี่ค่อยดูกติกา
คุณรัฐเปิดไพ่
เจอเปล่า
หมาป่าครับผม
หมาป่าคือไม่เอา แม้แต่เป็นพวกเดียวกันก็ไม่เอา
เออ
เอางี้แล้วกันกูก็ไม่รู้ต้องอยู่ตรงไหน อ่ะผมขอนั่งดูแล้วกันเกมเนี้ยนะครับถ้ามี villager รอดสักคนหนึ่งจะชนะเลย
เอามาผมคิดว่าอืมผมหมาป่าอยู่แล้วผมรู้สึกเนี้ย คุณจำว่าไง
ผมว่าคุณบิวหรือเปล่า
พวกมึงเป็นหมาป่าจะหา villager เหรอต้องหากูเป็น villager อย่าฆ่ากันอย่าฆ่ากู
ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยไม่มีใครรู้หรอกตอนนี้ตอนนี้แต่ว่าเรา
เออขอพูดได้ไหมคำพวกนี้ กูเงียบแล้วไงกูเบื่อแล้วไงเอางี้นะฮะทุกคนชี้มือตัวเองขึ้นมาบนฟ้านะฮะโหวตที่ใคร
คนนั้นตาย
ตายเลย
จบเลย
หนึ่งสองสาม
ก็บอกแล้วกูเป็น villager อยู่คนเดียว
อย่าบอกนะว่าทุกคนเป็น
บอกแล้วหมาป่าฆ่ากันเองด้วยอ่ะใช่ก็ผมอยู่คนเดียว
กติกาเป็นยังไงต่อครับ
ก็คือคนที่ตายก็คือคนที่ตายไม่มีทางได้คะแนนแน่นอน
แน่นอนด้วย
คนที่รอดเท่านั้นถึงจะได้คะแนน
เออ
หมายความว่าผมกับคุณไม่ได้คะแนน
ใช่
คุณดิมสามคะแนน
ครับผมคุณจำสามคะแนน
คุณคุณตรงกี่คะแนนฮะ
หนึ่ง
หนึ่งคะแนนหนึ่งคะแนน
ศูนย์
ผมไม่ได้คะแนนเลย
คนที่มีสิทธิ์จะได้ของขวัญก็คือพวกเคียเนี่ย ขอส่งให้ผู้ชนะทั้งสองคน
ครับ
เชื่อเฉือนกัน
ใครได้หมาป่าได้ของรางวัลไป
จะได้ของรางวัลอันทรงคุณค่าในธีมไซไฟกันไป
หนึ่ง
สอง
สาม
ดีใจ
นี่เขาเป็นราชา ราชาของบอร์ดเกมเลยนะตอนนี้
ราชาบอร์ดเกมเนี่ยมันไม่มีอะไรยากหรอกอย่าเป็นคนอย่างนี้แล้วกัน อย่าเป็นเป้าให้เพื่อนเล่นถ้าเป็นเป้าให้เพื่อนเล่นเนี่ยมันชนะยากนี่สอนนะถือว่าพี่สอน อย่างแรกครับกล่องนี้นะครับคุณตรงทำไงได้บ้างคุณตรงว่า
กล่องนี้นะฮะสามารถมีโลโก้อะไรก็ได้นะฮะที่สามารถขึ้นมาตรงนี้ได้หมดเลยนะครับผม
คราวนี้ครับผมจะเริ่มจับครับของเขาเรียกว่าของขวัญที่ทุกคนซื้อมาในธีมไซไฟอย่างแรกครับชิ้นชิ้นใหญ่สุดเลย
อันนี้ของผมเอง
นี่คือเสื้อนาซาครับแล้วคนที่ให้ของขวัญนี้คือ
ผมเอง
คุณอ๊อฟอนุชานะครับเจ้าของ ratsreccord ครับวันนี้
ให้เสื้อมือสองตานาซามา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมชอบผมชอบ
อย่างดีกว่าอันอื่นเชื่อกูดิ
อันต่อมาครับต่อมา
พัดลม
พัดลมไงของกูเองของกูเอง
ไซไฟไง
กูใส่เสื้อไฟไฟไงแล้วมันร้อนไง
ร้อน
ไปอันต่อไปเลยปะ
เอาเขาเลย
เออพัดลมแบบมือก็ดีก็ดีก็ดี
มีประโยชน์มีประโยชน์
เทปพันสายไฟแพ็คสองชิ้นเพราะอะไรครับใครเนี่ย
ไซไฟ
ของคุณเหรอ
เทปพันไซไฟ
เทปพันสายไฟ อันนี้สองชิ้นด้วยอันนี้สองชิ้นด้วยใช่ไหม
ใช่
เออไปเออไป เฮป
เฮ้ยได้ดีว่ะ
เฮ้ย
เอาของใครครับเนี่ย
ฉันนี่
อ้าว
มันมีความแบบเป็นอวกาศอวกาศหน่อย
เอ้ยลูกกูชอบแล้วคิดว่าแบบอยากเล่นแน่ๆเลยอะแต่เดี๋ยวกูไปหาซื้อก็ได้
ให้ลูกเอี่ยวต่อ
กูซื้อเองก็ได้ดิม
อย่าเอาเลยกันอย่าเอาอย่าเอาเลย
มันต้องพ้นอ่ะ
รถ
ครับผม
เอ้ยน่ารักว่ะ
นี่ไซไฟยังไงครับ
รถลายไฟคล้ายๆกับเทปไซไฟอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นเป็นจิ๊กซอว์เอ้ยเป็นเป็นอะไรนะเขาบอกว่าสาม สามบวกให้มาลูกกูห้าขวบแล้วนะ
โอ้ลูกชอบลูกมึงชอบหลายอย่างเหมือนกัน
อันนี้
ปากกา
ปากกา
อันนี้อันนี้ต้อง present
ยังอยาก present อีกอ่ะมา present อ่ะ present หน่อย
อันนี้เป็นปากกาใส่ไฟใส่ไฟลงไปบนหน้าเมือง
โอ้โชคดีจังดีจังเลยไม่ชนะเกมนี้ ไฟมันน้อยไปมันต้องมี
อ่ะลองดู
ตรงโทษนะอันนี้มึงซื้อที่ไหนวะ ขอบคุณมากครับอันนี้ของผมแล้วกัน
โอ้ลายไฟเหมือนกันหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับสายไฟ
สายไฟ
ปีนได้หมดเลยครับปีนแล้วพลิกปุ๊บก็วิ่งต่อ
ทำไมของแบบหลายๆอย่างมันแบบ
ไฟเข้ากับลูกมึง เอานะแป๊บนึงกูอยากเอาไฟไปใส่ลูกมึง
ครับวันนี้คาสิโนโลเลในเกม Werewolf และในธีมไซไฟแขกรับเชิญของเราวันนี้คือ Pop in the Box นะฮะ
เนี่ยเป็นการต่อสู้กันระหว่างคุณและ Pop in the Box ไม่ใช่
ไม่ใช่การต่อสู้ระหว่างคุณรัฐกับคนอื่น ก็คุณรัฐวันนี้เจ็บช้ำมากนะฮะก็สนุกมากทีเดียวสำหรับ Werewolf เวอร์ชัน Alternate Rules นะฮะผมก็ใครที่ชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ
Tattoo Color ที วี
ขอบคุณอภินันทนาการจากการอธิบายเกมจากพี่วัด
ครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ
จากทีวีมานะครับวันนี้ลาไปก่อนครับคาสิโนโลเลสวัสดีครับ
Subscribe